วันนี้แตงพามาดูบ้านย่านราชพฤกษ์อยากรู้ไหมว่าทำไมชอบที่นี่ไปดูกันทาวน์โฮม3ชั้น ฟังก์ชันครบ ทำเลดีที่สำคัญเดินทางสะดวกโถง double volume สูงถึง 6.3 เมตรให้บ้านโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดเลย
ทำให้
แถมพื้นที่ใช้สอยถึง 177 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คันเลยนะ
ห้องครัวก็กว้างมาก
พื้นที่ใช้สอยจริงได้ทุกจุดเลย
เหมาะกับ
คนชอบทำอาหารแบบเรามาก ส่วนชั้น 2 จะมี 2 ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวครบทุกห้องเลยนะ private มากๆ
ไพรเวท
ไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันใช้สามารถเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน
หรือ
ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลย ชั้น 3 จะเป็นห้องนอนแบบ Master Bedroom ขนาด 40 ตารางเมตร ห้องใหญ่มาก ครอบคลุมทั้งชั้นเลยกับคนชอบอยู่บ้านหรือ
เหมาะ
work from home สุดๆ เพดานก็สูงโปร่งโล่งสบายสามารถใส่
สาม
walk-in closet ได้เลย มีห้องน้ำในตัวพร้อมอ่างอาบน้ำด้วย ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งหรือใครสมาชิกในบ้านเยอะบ้านแบบ
หรือ มี
4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำต่างกันที่ชั้น
จะ
3 จะมี 2 ห้องนอนนะ แต่ก็กว้างไม่แพ้กันเลยค่ะถือว่าตอบโจทย์สุดๆสำหรับคนที่มีสมาชิกในครอบครัวหลายคนที่ยังมีคลับเฮาส์ด้วยนะสระว่ายน้ำระบบเกลือ Working Space ห้องฟิตเนสกับโยคะสตูดิโอสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นที่สำคัญคือ
ค่ะ ที่นี่ โค โอ
location ดีมาก เดินทางสะดวกราชพฤกษ์และวงเวียนพระราม
ใกล้ทาง
5 ฟังก์ชันดี
บ้าน
ทำเลก็เยี่ยม เป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะสำหรับใครกำลังมองหาบ้านที่ใกล้เมืองยังคงความสงบไม่วุ่นวาย
แต่
ต้องที่นี่เลยค่ะ The Merthe Light ราชพฤกษ์พระราม 5